สวัสดีครับนักเรียนเรามาเริ่มต้นบทใหม่กันนะครับบทนี้มีชื่อว่าเศษส่วนพหุนามนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับอธิบายง่ายๆก็คือว่าเอาพหุนามมาเขียนอยู่รูปของเศษส่วนแล้วก็เอามาบวกลบคูณหารกันนะครับบทนี้ไม่ยากนะครับทำไมไม่ยากเพราะว่าอาศัยความรู้เก่าที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะครับอาศัยความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับการจัดรูปนะครับ อ่ะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นการคูณแล้วก็การหารเศษส่วนพหุนามโอเคนะมาดูการคูณและการหารกันนะครับอ่ะคูณเริ่มต้นเลยนะครับ การคูณพหุนาม ในส่วนของการคูณพหุนามนะครับครูจะกำหนด พี คิว อาร์ เอส เนี่ยให้เป็นพหุนามไปเลยนะครับก็มี P ส่วนด้วย Q อันนี้คือพหุนามนะอันนี้คือเศษส่วนของพหุนามนะครับคูณกับ R ส่วนด้วย S นะครับโอเคคูณเนี่ยไม่ยากเลย ที่บอกว่าไม่ยากเพราะเราเคยเรียนกันมาแล้วนะครับตั้งแต่ชั้นประถมก็คือการคูณเศษส่วนธรรมดาก็คือเอา P คูณกับ R นะครับ อ่า P คูณกับ R ก็คือเอาเศษคูณกับเศษ และเอาส่วนคูณกับส่วนก็คือ Q คูณกับ S นะครับจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นการหารพหุนามการหารพหุนามเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับคือเราเคยเรียนกันมาแล้วนะครับ มันก็คือการหารเศษส่วนธรรมดานะครับ อ่ะการหารพหุนามนะก็ P ส่วนด้วย Q หารกับ R ส่วนด้วย S แบบนี้ วิธีการนะครับง่ายมากนะครับก็คือเปลี่ยนจากหารกลายเป็นคูณกับเศษกลายเป็นส่วน พี คิว เขียนเหมือนเดิมนะครับหารนี่เราปรับให้กลายเป็นคูณนะครับ เศษนะครับเศษส่วนนี้ก็คือกับเศษกลายเป็นส่วนก็คือได้เป็น S ส่วนด้วย R นะครับจะได้ในลักษณะแบบนี้ออกมาโอเคนะครับ อีกส่วนหนึ่งถือว่าเป็นส่วนที่ สำคัญเลยถ้าเกิดใครจะทำบทนี้ไม่ได้หรือติดปัญหาในบทนี้ก็จะติดปัญหาตรงนี้นี่แหละนะครับครูก็เลยเอามาอธิบายในตอนต้นให้หมดเลยนะครับก็คือว่าเวลาเราคูณหรือหารพหุนามเนี่ยหรือแม้กระทั่งบวกลบเองก็ตามแต่นะครับเราต้องพยายามจัดรูปนะครับให้รูปมันดูง่ายที่สุดอ่ะมาดูสิ่งที่ช่วยในการจัดรูป มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ ช่วย ใน การ จัดรูป อ่ะมาดู อันดับแรกเลยก็คือดึงตัวร่วมอันนี้เจอบ่อยมากนะครับ อันนี้เราเจอบ่อยมาก ทบทวนเล็กๆน้อยๆนะเช่นยกตัวอย่างว่าครูมี a ยกกำลัง a คูณ x ยกกำลังสองละกันบวกกับ b คูณ x แบบนี้เราดึงตัวร่วม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าดึงตัวร่วมก็คือเอาตัวที่มันเหมือนเหมือนกันดึงออกมานะครับตัวอะไรที่เหมือนกัน x กับ x ใช่ไหมอันนี้ x มีสองตัวนะอันนี้ x มีหนึ่งตัว a b ไม่ได้เหมือนกันนะครับเราดึง x ออกมาอ่ะเวลาดึงเนี่ยเราหลักการก็คือว่าดึงออกมาได้เท่ากับเอ่อ x ที่มีจำนวนตัวน้อยที่สุดก็คือดึงออกมาได้แค่ตัวเดียวนะครับนี่นะเพราะอันเนี้ยมันมีแค่ตัวเดียวถูกไหมมาดูข้างในข้างในเหลืออะไรก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง x แต่เดิม x มีสองตัวใช่ไหมอันนี้ x ก็เหลือหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็คือ b เฉยๆเพราะ x ถูกดึงออกไปแล้วนี่ก็คือการดึงตัวร่วม อ่าถัดมาอันนี้สำคัญเลยก็คือในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับ การแยกตัวประกอบนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราจัดรูปได้ง่ายๆนะครับ บทนี้ใครแยกตัวประกอบไม่เป็นนี่ถือว่าไปไหนต่อไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญมากและอีกอย่างเราเคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการแยกตัวประกอบกันมาแล้วนะครับพูดพูดไปเนี่ยนักเรียนน่าจะพอคุ้นเคยอยู่บ้างอันดับแรกที่ครูจะแนะนำให้รู้จักนะครับก็คือ ผลต่างกำลังสองนะครับอ่าผลต่าง กำลังสอง ผลต่างกำลังสองเป็นยังไงเช่นยกตัวอย่างว่าครูมี a ยกกำลังสองลบ b ยกกำลังสองเนี่ยเขาเรียกว่าผลต่างกำลังสองเพราะว่า ต่างก็คือคำว่าลบใช่ไหมแล้วก็มีกำลังสองด้วยเห็นไหม a กำลังสอง b ยกกำลังสอง ถ้าเราท่องจำเนี่ยก็บอกว่าหน้ากำลังสองลบหลังยกกำลังสองมันก็คือหน้าลบหลังหน้าบวกหลังหน้าคือ a ใช่ไหมหน้าลบหลังก็คือ a ลบ b แล้วก็หน้าบวกหลังก็คือ a บวก b อันนี้คือผลต่างกำลังสองนะครับอันนี้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเราเจอบ่อยมากนะครับเจอบ่อยมากเลยตัวที่เจอไม่ค่อยบ่อยก็ตัวนี้เลยนะครับแต่ก็มีความจำเป็นที่ต้องมาใช้ในบทนี้ก็คือผลบวกแล้วก็ผลต่างกำลังสาม ผลบวกนะครับ ผลต่าง กำลังสาม อ่ะ ตรงนี้ครูจะขอไปไวนิดนึงนะเพราะว่าเออมันเป็นเนื้อหาที่ที่เราเคยเจอกันมาแล้วนะครับจะเป็นเนื้อหาที่เราเคยเจอกันมาแล้วเดี๋ยวเวลาดูโจทย์เนี่ยครูจะค่อยๆอธิบายช้าๆชัดๆให้ฟังตรงนี้ถ้านักเรียนไปทำโจทย์เนี่ยจำเรื่องเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบอะไรพวกนี้ไม่ได้สามารถเปิดย้อนกลับมาดูได้นะว่าสูตรของการแยกตัวประกอบเนี่ยมันแยกยังไงนะครับเปิดย้อนกลับมาดูได้นะครับอ่ะมาดูผลบวกกำลังสามนะครับ ดูแล้วที่ไม่น่าจะพอเดี๋ยวเราขอ หดนิดนึงนะครับ อ่ะโอเค อันแรกก็คือผลบวกก่อนนะครับผลบวกก็คือ a นะครับ กำลังสามบวก b ยกกำลังสามอันนี้เราเรียกว่าผลบวกกำลังสามเห็นไหมบวกตัวนี้เครื่องหมายนะครับอ่ะ เวลาแยกตัวประกอบก็จะได้เป็น a บวก b เอา a กับ b มาเขียนกำลังสามไม่ต้องเขียนนะจะได้ a บวก b คูณกับอะไรคูณกับ a ยกกำลังสองดูตัวนี้เป็นหลักเลยนะ a ยกกำลังสองอันนี้เป็นบวกเราขอใส่เป็นลบทำแบบนี้เสมอนะแล้วก็ a คูณ b อันนี้เป็นบวก b ยกกำลังสองนะครับ สิ่งที่จะให้สังเกตอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องหมายนะครับอันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบนะครับถ้าผล ผลต่างกำลังสามล่ะ a ยกกำลังสามลบ b ยกกำลังสามนักเรียนถ้าผลบวกกำลังสามทำได้ผลต่างกำลังสามไม่ใช่เรื่องยากนักเรียนเขียน a ลบ b ไปก่อนนะครับ a ลบ b อ่ะ เราลอกกันมาเลยดีกว่านะครับมันก็คือ a กำลังสองถูกไหมอันเนี้ยเป็นลบอันนี้เราขอใส่บวกแล้วก็ a b แล้วก็บวก b ยกกำลังสองนะครับ จะได้แบบนี้ อ่ะผ่านพ้นไปแล้วนะ อ่าสองตัวอันอันเนี้ยนะครับขออธิบายเพิ่มนิดนึงผลต่างกำลังสองนะครับมันมีแค่ผลต่างนะ แต่ถ้าเป็นกำลังสามมีทั้งผลบวกแล้วก็ผลต่างเลย นะครับมีทั้งผลบวกแล้วก็ผลต่างเลยอันนี้เน้นนิดนึงนะครับ อันสุดท้ายนะครับกำลังสามสมบูรณ์นะครับครูพยายามดึงตัวหลักๆที่เราน่าจะหลงลืมกันไปแล้วแต่ต้องอาศัย นะครับความรู้ตรงนี้ไปทำในโจทย์มาเขียนให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะกำลังสามสมบูรณ์ มาดูกันเลยนะครับ ก็คือ a บวก b ยกกำลังสามนะครับ อันนี้เป็นบวกก่อนนะครับ เป็นบวกก่อนนะ นักเรียนดูความแตกต่างนะ อันเนี้ยวงเล็บทั้งหมดยกกำลังสาม อันนี้ a กำลังสาม อันนี้ b ยกกำลังสาม มันต่างกันนะ มันต่างกันนะครับ เนี่ยคือความแตกต่างนะ อันนี้กำลังสามยก a กำลังสามยก b อันนี้กำลังสามยกเอ่อ a บวก b นะครับ อย่าไปจำสับสน อ่ะ มาเลยนะครับ อ่า ได้เป็น a ยกกำลังสามนะครับ บวก สาม a ยกกำลังสอง b นะครับ บวก สาม เอ บี ยกกำลังสอง บวก b ยกกำลังสามนะครับ เป็นไปในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าเรียนจะสังเกตก็คือเลขชี้กำลังของสามเนี่ยมันจะค่อยลดลง เช่น a กำลังสาม a กำลังสอง a กำลังหนึ่ง แล้วก็ a กำลังศูนย์ ส่วน b เนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น อันนี้ a กำลังศูนย์ a กำลังหนึ่ง a กำลังสอง อ่ะ โทษที b กำลังศูนย์ b กำลังหนึ่ง b กำลังสอง b กำลังสาม จะเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ เมื่อมันมีบวกแล้วก็ต้องมีลบนะครับ มีลบนะ ก็คือ a ลบ b ใช่ไหม ทั้งหมดยกกำลังสาม ถ้าเราทำข้างบนได้ข้างล่างก็ทำได้ นักเรียนลอกทุกอย่างเหมือนกันให้หมดเลยนะครับ แต่เครื่องหมายอย่าเพิ่งไปใส่นะครับ อ่ะ ครูลอกมานะ a กำลังสาม สาม a กำลังสอง b แล้วก็ สาม a b ยกกำลังสอง แล้วก็ b ยกกำลังสาม ประเด็นมันอยู่ตรงที่เครื่องหมายนะครับ ตรงนี้ถ้ามันเป็นลบนะ เครื่องหมายเนี่ยเวลาใส่ต้องสลับบวกลบบวกลบแบบนี้ อันนี้เป็นบวกนะ อันนี้ต้องเป็นลบ อีกครั้งหนึ่ง ตัวแรกเป็นบวกนะ เนี่ยข้างหน้าตรงนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ และอันนี้ก็ต้องเป็นบวก และอันนี้ก็ต้องเป็นลบนะครับ อ่ะ ลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ครูจะขอบอกเคล็ดลับสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับ นักเรียนไม่ต้องท่องจำหรอก หลายคนบอกว่า โอ้ ฉันจะต้องท่อง ฉันจะต้องเขียนให้ได้นะครับ ครูแนะนำอย่างนี้ละกันนะครับ ว่านักเรียนไม่ต้องท่องจำ เพียงแค่นักเรียนทำโจทย์บ่อยๆ ข้อไหนติด ข้อไหนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบ ย้อนกลับมาดูนะครับ ย้อนกลับมาดูแล้วก็ทำโจทย์บ่อยๆ ย้อนกลับมาดู ถ้าจำไม่ได้ก็ทำโจทย์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่านักเรียนจะจำนะครับ สูตรต่างๆ เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบ พวกนี้ได้เองโดยอัตโนมัตินะครับ และที่สำคัญเวลาก่อนที่จะไปสอบในห้องเรียน กรุณาทบทวนซ้ำอีกทีนึง เพราะว่าอะไรนักเรียน นักเรียนจะลืมนะครับ ทบทวนซ้ำโดยการไปทำแบบฝึกหัดนะครับ ไปทำแบบฝึกหัด ไปทำแบบฝึกหัดซ้ำๆกันนะครับ แล้วเวลาเข้าห้องสอบเนี่ย นักเรียนจะจำได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งท่องสูตรพวกนี้ เพราะบางคนเนี่ยท่องพวกนี้ไป ไปทำจริงๆ ทำไม่ได้นะครับ ตรงนี้แหละนะครับ คือปัญหา ฉะนั้นครูก็เลยแนะนำว่านักเรียนท่องจำโดยการโดยการผ่านการทำแบบฝึกหัดเนี่ยจะดีกว่า เพราะนักเรียนก็จะทำแบบฝึกหัดได้ด้วย นักเรียนก็จะท่องจำได้ด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้เราฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆตรงนี้เอาไว้นะครับ